จะซื้อตั้งนานแล้วแหละดีบุญไม่ชอบเป็นภาระใครวันนี้ดีขึ้นเดินดีจัง
ค่ะได้
ทำให้เป็นโรคกระดูกทับเส้น ปวดขา ปวดน่อง ปวดเอว ชาขา ร้าวมาจากสะโพก ทรมานมาก
ที่เป็นตะคริวน่ะเกือบจะทุกคืนเลยค่ะไปหลังจากนั้นไปก็ซาลงซาลง
ถ้าใครที่เป็นปวดหัวเข่าปวดบั้นเอวปวดแขนปวดข้อมือแล้วก็กินตัวนี้แหละดีบูนนี่แหละ
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดสงขลา มาอยู่กับคุณยายอนง คุณยายก็เป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกระดูกนะ คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเก้าตรงนี้เลยร้าวมาเลย
ล้าวมาเลย
ตรงนี้จะเจ็บมากๆแล้วเวลาเดินเนี่ยบางทีก็บางทีมันจะพับไปเลยอ่ะมันก็บวมมันเนี่ยยายจะต้องต้องต้องไม่ได้เลยเนี่ย
อืม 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 เข่าใช่ไหมคะ
มันเจ็บทะลุเลยแหละ
อ๋อตอนนี้
บ่อยเมื่อก่อนล้มบ่อยมันถึงได้เป็นพอลุกขึ้นนั้นมันจะพับบางทีล้ม
อืม
ล้มก็เท้าแล้วก็เจ็บแขน
ค่ะค่ะ
ถึงก็พาไปรักษาจังแล้วคือแบงค์พันเนี่ยจะต้องปลิวตลอดเวลาไปลูกไม่มีต่ำกว่าสี่ร้อยห้าร้อยไม่มีก็ไม่หายอ่ะก็กินยาแก้ปวดไปมั่งอะไรมั่งนะอันเหลนมันนั้นถ้าไปจ้างเขาก็ลำบากเงินน้อยพ่อแม่พอดีลูกสะใภ้ไปได้มาไงเลยถามแกดู
อืม อืม อ๋อ คุณยายเริ่มทานยังไงคะ
ก็ทานวันละซองตอนเช้าก่อนอาหารสิบห้านาทีหมดเมื่อวานถุงสุดท้ายวันนี้ดีขึ้นเดินดีจังดีขึ้นนี่ยายจ๋าลูกขายก็เยอะเลยเพื่อนยายลุยทั้งหมดที่ว่าเจ็บพวกเขา
อ๋อ อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้อันคนแก่ว่าเขามาอันดับหนึ่งเลยลูกเออไม่เขาคิดนั่น
อืม ค่ะ
ทุกคนนอนติดเทกันยังจะกินติดต่อไปไม่ชอบเป็น้ภาระใครถ้าใครที่เป็นปวดหัวเข่าปวดบั้นเอวปวดแขนปวดข้อมือแล้วก็กินตัวนี้แหละดีบูนนี่แหละมันจะได้ไม่ผิดหวังเพราะยายผ่านยามาเยอะ
ได เราจะไม่แข็งแรงได้ยังไงในเมื่อเรายังมีประโยชน์กับลูกกับหลานได้อยู่นะคะดีบูนผงช่วยให้ผู้สูงวัยแข็งแรงแบบนี้
นี่ไง อืม หลานทั่ว นี่ไงคะนี่ไงคะ นี่ไงคะ ลุกขึ้นให้ดู
อ่าลุกให้ดูเลยค่ะนี่นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระดูกพรุนสามารถดูแลหลาน
ลุกเอง นี่ นี่
สิริการค่ะ
เลี้ยงหลาน
อยู่อำเภอเมืองสงขลา เป็นครู เป็นข้าราชการบำนาญ มันยืนนานก็เลยทำให้เป็นโรคกระดูกทับเส้น ปวดขา ปวดน่อง ปวดเอว ชาขามันปวดมาจากร้าวมาจากสะโพก
อืม อา
แล้วก็ลงมาที่ขา แล้วก็มาที่น่องค่ะ
อ
เนี่ยปืวดลำบากค่ะ
ม
เวลาเดินมากก็ปวด นั่งก็ปวด เดินไปไหนไม่ได้ เดินได้นิดๆ สิบเก้า ก็ปวดแล้วชาค่ะ
ค่ะ นี่ก็ปวดแล้ว
เป็นประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ ทรมานมากสั่งอาหารเสริมมาตลอด สั่งมาลองดูนู้นสักสองเดือน สามเดือน ก็เปลี่ยน เอาสี่เดือนไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยน พอทานดีบุญผงชงชงแล้วก็ดื่มเนี่ยนะคะ ก็อาการดีขึ้นค่ะ ที่ปวดที่ชาเนี่ยก็เบาลงแล้วก็เดินได้ไกลค่ะ ไปตลาดอะไรนี่ก็เดินได้ดีขึ้น ก็เลยสั่งต่อเนื่องค่ะ ตอนแรกพอดูแล้วเอ๊ะทำไมแพงจัง มีแค่ห้าซอง พอทานไปแล้วเออคุ้มค่าเนี่ยเดินได้สบาย พี่ทานตอนก่อนอาหารเช้าค่ะ ตอนตื่นปั๊บทานเลย มันจะได้ผลดีค่ะแบบผงนี่ดูดซึมได้เร็วมาก
ค่ะ
แล้วก็ดีด้วยค่ะ
อืม
ดื่มแล้วอร่อยค่ะ อร่อยมากไม่คาว ดื่มง่าย อร่อยมากค่ะ ขอฝากคนที่เป็นโรคนี้นะคะควรจะทานดีบูนนี่แหละค่ะ เพราะว่าดีดีดีมาก เพราะว่าทานมาแล้ว กล่องหนึ่งเนี่ยมีอยู่ห้าซองนะคะหนึ่งซองเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากับหกแคปซูลค่ะ ทานแล้วก็ดีมากด้วยได้ผลเร็วค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คนที่ปวดมากๆ ควรจะสั่งทานนะคะ เมื่อก่อนเหยียดไม่ก็ได้ปวดตึงไม่ไม่ตึงแล้ว
แม่สั่งดีบูนนะคะมากินอยากทราบว่าแม่กินยังไงคะ
แม่กินนะคะเช้าเม็ดนึงค่ะ ตอนเย็นหนึ่งเม็ดค่ะหลังอาหารนะคะที่เป็นตะคริวนะเกือบจะทุกคืนเลยค่ะไปหลังจากนั้นไปกระซาลงซาลง
นะแถวจังหวัดตรังเขาเรียกซาลงคือถูกเล่าลงถูกเล่าลงถึงที่นี่นะถึงถึงแม่ต้องยืนถึงนั่นแล้วต้องต้องก็แก๊กก็แก๊กเลยที่อ่า
ใช่ใช่ ไอ้ไอ้ที่ว่าตึงๆนะคะไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
วันนี้แม่ดีขึ้นแม่อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆเรานะคะที่อายุรุ่นเล่าคราวเดียวหรือว่าคนที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยค่ะ
เราอายุปูนนี้เลยนะคะต้องฟื้นฟูร่างกายเพื่อที่จะได้อยู่กับลูกกับหลานต่อไปในวันข้างหน้านะคะได้เห็นลูกเห็นหลานเจริญรุ่งเรืองไปเรามากินตัวที่ช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะประทับใจมากๆนะคะดีบุญค่ะดีแน่ๆค่ะ โอเคค่ะ
เสียงยืนยันของผู้ใช้จริง ประสบการณ์การใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์ดีบูนทั่วประเทศนะคะทำให้ดีบูนเป็นที่รู้จักในเรื่องของข้อกระดูก ลดการปวดบวมอักเสบค่ะ ปวดข้อปวดเข่าไหล่ติดยกแขนไม่สุด เข่าเสื่อม เสียงเข่าดังก๊อบแก๊บ เวลาเดินเวลายืนมีอาการปวดแป๊บจี๊ดลงขาปวดสะโพกร้าวลงขา แก้ปัญหาทุกอาการปวดด้วยดีบูนค่ะ ดีบูนมีอยู่สองสูตรด้วยกัน ทั้งแบบผงชงละลายน้ำชนิดเข้มข้น และแบบแคปซูล ทานง่าย ทานน้อยเห็นผลไว หลายความประทับใจยืนยันแล้วว่าดีบูนแก้ปัญหาและตอบโจทย์ทุกข้อกระดูกและปัญหาของคุณได้ ปลอดภัยค่ะ มีเลขที่จดแจ้งและอย.รับรองนะคะ ของเราคุณภาพการันตีด้วยของแท้จากสำนักงานใหญ่จะมี คิว อาร์ Code สแกนไปให้ด้วย ทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนนอกจากจะเห็นผลไวยังมั่นใจและปลอดภัยด้วยในเรื่องของสารสกัด มีองค์การอาหารและยารับรองความปลอดภัย ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ สนใจติดต่อนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามา โทรเข้ามาค่ะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ วันนี้เห็นผลไวปลอดภัยแน่นอนด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอ โทรเลย โทรเลย
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์แปดเจ็ดแปด